ณ เมืองรัตนาพื้นที่ มีพระราชาชื่อว่าท้าวสุทัศน์ ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองรัตนา และมีมเหสีชื่อปทุมเกสร และมีโอรสสองคนชื่อว่าพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ วันนี้เป็นวันที่ท้าวสุทัศน์เห็นได้สมควรแล้วว่าจะให้โอรสทั้งสองไปร่ำเรียนวิชาการเมืองการปกครอง เพื่อนำวิชาความรู้มาพัฒนาเมืองในวันข้างหน้า
ลูกพายลูกสีลูกอยู่ไหนมาหาพ่อหน่อยลูกพายลูกสี
ลูกอยู่นี่พะยะค่ะเสด็จพ่อ
ตอนนี้พ่อได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้เจ้าทั้งสองคนไปศึกษาวิชาความรู้มาบริหารแก่บ้านเมือง พวกเจ้าทั้งสองคิดว่ายังไง
ดีพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เอาล่ะ งั้นข้าจะส่งพวกเจ้าทั้งสองคนไปเรียนกับท่านอาจารย์ก็แล้วกัน
กราบแล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ งั้นลูกทั้งสองขอกราบทูลลาเสด็จพ่อณบัดนี้เลยแล้วกัน
เดินทางดีๆล่ะ เจ้าทั้งสองคน
พระอภัยมณีและท้าวศรีสุวรรณได้มาร่ำเรียนกับอาจารย์ แต่ไม่ได้เลือกเรียนการเมืองการปกครองอย่างที่ท้าวสุทัศน์อยากให้ออกมาเรียน แต่กลับเลือกเรียนอย่างอื่นแทน พระอภัยมณีได้เรียนดนตรี การเป่าปี่ มีอานุภาพโน้มน้าวให้แก่กลหรือทหารเชื่อฟังได้ตามใจปรารถนา ส่วนศรีสุวรรณเรียนวิชากระบี่กระบองจนเป็นเลิศ หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้เล่าเรียนวิชาจนสำเร็จการศึกษา พร้อมที่จะกลับไปยังเมืองรัตนา ท้าวอภัยมณีและศรีสุวรรณได้มากราบลาอาจารย์ที่โรงเรียน
ข้าสอนพวกเจ้าหมดไส้หมดพุงแล้ว ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะไป วิชาความรู้แทนกับบ้านเมืองนะ กราบลาท่านอาจารย์
เมื่อทั้งคู่ได้กราบลาอาจารย์ท่านเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าทะเยอทะยานกลับไปที่เมืองทันที ท้าวอภัยมณีและศรีสุวรรณได้เฝ้าเสด็จพ่อของตน
เสด็จพ่อข้ากลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าทั้งสองคนกับวิชาการเมืองการปกครองที่ข้าให้พวกเจ้าไปเรียนมาไหนเรียนจบแล้วเล่าให้ข้าฟังสิ
คือลูกไม่ได้ไปเรียนวิชาการปกครองบ้านเมืองอย่างที่เสด็จพ่อได้บอกไว้พะยะค่ะ
ฮะเจ้าว่ายังไงนะแล้วพวกเจ้าทั้งสองคนไปเรียนอะไรกันมา
คือลูกไปเรียนวิชาการเป่าปี่และศรีสุวรรณไปเรียนวิชากระบี่กระบองพะยะค่ะ
ข้าบอกแล้วไงว่าให้พวกเจ้าไปเรียนการเมืองการปกครองทำไมไม่ฟังฮะ ฟังลูกก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อ ไม่ข้าไม่ฟังออกมาจากโรงเรียนข้าซะ
ถึงแม้ยังไม่ได้อธิบายข้อดีข้อเสียของวิชาอย่างละเอียด แต่สุดท้ายเขาก็กลับที่น่าสงสารก็ต้องจำใจออกจากกรุงรัตนา กลับมาเดินเร่ร่อนไร้จุดหมาย และเมื่อเดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับจนกระทั่งมาถึงชายฝั่งทะเลมาเลเซียดีๆเขาก็ได้พบกับ
เฮ้ยสารนวิเชียรตรงนั้นมีใครอยู่ก็ไม่รู้สองคน
จริงด้วยโมลาท่าทางไม่ธรรมดา เราลองไปหาเขากันดีกว่า
สวัสดีจ้ะท่านทั้งสองไปไงมาไงถึงได้มาอยู่นี่ได้ล่ะ
เดี๋ยวพวกท่านทั้งสองคน เดี๋ยวพวกท่านทั้งสองคนใจเย็นๆก่อน ให้พวกข้าได้แนะนำตัวกันสักหน่อย พวกเราทั้งสามคนเป็นพรานและเป็นเพื่อนสนิทกัน ข้าโมลามีความสามารถพิเศษในการเอาฟางมาผูกและเสกให้เป็นเรือแล่นไปมาได้ทั้งบนบกและในน้ำ
ข้าวิเชียรผู้ช่ำชองวิชาสงคราม ยิงธนูได้ครั้งละเจ็ดดอกแถมแม่นซะด้วย ข้าสารวงผู้มีอาวุธวิเศษสามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้
เมื่อเป็นเช่นนั้น ท้าวอภัยมณีจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับพรานเพื่อนรักสามคนฟัง
เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้แหละท่าน
พรานทั้งสามคนพอจะเข้าใจประโยชน์ของวิชากระบี่กระบองที่ศรีสุวรรณร่ำเรียนมานั้น แต่ก็ยังสงสัยว่าเหตุใดท้าวอภัยมณีจึงไปเรียนวิชาการเป่าปี่ ข้ามีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่ง ปี่ของพระอภัยมณีมีคุณค่าอย่างไร
นี่พวกท่านอย่ามาดูถูกวิชาการเป่าปี่ของข้านะ ข้าสามารถทำให้พวกเจ้าหลับใหลจนลืมตื่นก็ยังได้
พวกข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
ได้เดี๋ยวข้าพิสูจน์ให้ดู
พระอภัยมณีได้ยินคำพิสูจน์จากพรานทั้งสามคน จึงได้ทำการแสดงวิชาดนตรีเป่าปี่ที่ได้ร่ำเรียนมานั้น ให้พรานทั้งสามคนได้ฟัง ทันใดนั้นเองพรานทั้งสามคนรวมไปถึงศรีสุวรรณเมื่อได้ยินเสียงเพลงปี่ของพระอภัยมณีแล้วก็มีอาการคือง่วงเหงาหาวนอน และหลับสลบไสลไปทีละคนทีละคน และทันใดนั้นเอง ในแถบนั้น ในทะเลแถบนั้นมีนางผีเสื้อสมุทรกำลังเล่นน้ำอยู่และหาปลากินอยู่
ว้าว วันนี้มีปลากินเยอะแยะเลย แถมยังอุดมสมบูรณ์อีก เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ ช่างไพเราะจับจิตจับใจหมดเหลือเกิน ไหนไหนอยู่ตรงไหนนะ
นางผีเสื้อสมุทรจึงเดินตามเสียงปี่มา และได้พบกับพระอภัยมณี เมื่อแอบดูอีกสักพักและได้เห็นถึงรูปโฉมงามของพระอภัยมณี จึงตกหลุมรักและอยากได้พระอภัยมณีเป็นคู่ครองสมใจตะขาด จึงตัดสินใจปรากฏตัวต่อหน้าพระอภัยมณี
จังหวะ
เจ้าเป็นใครกัน ข้าคือคนที่จะเป็นเมียของท่านพี่ไง มามามาอยู่กับข้าเถอะ ไม่ไม่ข้าไม่ไปปล่อยข้านะ
สุดท้ายนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ทำการลักพาตัวพระอภัยมณีไปยังถ้ำบาดาลที่เป็นที่อยู่อาศัยของคน ส่วนพระอภัยมณีนั้นก็เป็นลมสลบไสลไปเพราะความตกใจกลัว นางผีเสื้อสมุทรเห็นดังนั้นจึงบรรจงวางพระอภัยมณีลงบนแท่นที่เหมือนที่นอน และแปลงกายเป็นมนุษย์หญิงสาวหน้าตาสวยเพื่อให้พระอภัยมณีไม่ตกใจกลัว เวลาผ่านไปพระอภัยมณีได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา และได้พบกับหญิงสาวรูปงาม แต่เพราะแววตาทั้งสองยังเป็นยักษ์อยู่ พระอภัยมณีรู้ได้เลยทันทีว่านี่คือนางผีเสื้อสมุทร
เจ้าเป็นยักษ์ ข้าเป็นคน คนกับยักษ์รักกันไม่ได้
ทำไมล่ะคะ ทำไมจะไม่ได้ น้องก็ไม่มีใคร ท่านพี่ก็ไม่มีใคร มามา มาให้ข้ากอดหน่อย นางผีเสื้อสมุทรกระโดดกอดอย่างรวดเร็ว ทำให้พระอภัยมณีตั้งตัวไม่ทัน ทั้งรำคาญและกลัวมาก จึงพยายามผลักไสไล่ส่งป้องกันตัวเอง แต่เพราะความเจ้าชู้ของนางยักษ์ พระอภัยมณีจึงจำใจยอม
หลับไปตอนไหนเนี่ยเรา ฮะ ท่านพี่ พี่พระไว้ข้าหายไปไหน
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น
ท่านพี่ ท่านพี่ข้าหาย ช่วยข้าตามหาหน่อย
จริงเหรอ สานนท์วิเชียรไปช่วยกันตามหาเร็ว
เอ๊ะนั่นมันรอยเท้าอะไรกัน ข้าว่าอย่างนี้แย่แล้วนั่นมันไม่ใช่รอยเท้าของคนแน่ๆนางผีเสื้อสมุทรจับพระอภัยมณีเป็นแน่ๆเลย พวกเราต้องไปตามหาพระอภัยมณีด้วยกันเถอะ
เมื่อเวลาผ่านไป พระอภัยมณีจำใจอยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรในร่างคน จนให้กำเนิดบุตรชายชื่อสินสมุทร สินสมุทรมีรูปร่างเหมือนเด็กทั่วไป แต่มีเขี้ยวเหมือนยักษ์ พระอภัยมณีเฝ้าเลี้ยงดูสินสมุทรจนเติบโตได้แปดปี ทำให้สินสมุทรรักพ่อมาก
สวัสดีเราชื่อสินสมุทรเป็นลูกของแม่ผีเสื้อสมุทรกับพ่อพระอภัยมณี เราไปวิ่งเล่นมาทั้งวันที่สำคัญเราจับตัวประหลาดมาได้ด้วยแหละ ต้องรีบพาไปให้พ่อพระอภัยดู
เมื่อพระอภัยมณีรู้ว่าสินสมุทรมีพละกำลังมาก สามารถเปิดหูปากถ้ำออกได้ จึงตัดสินใจเล่าความจริงให้ลูกฟังว่าแม่ของลูกเป็นยักษ์ สินสมุทรรู้เข้าก็เสียใจและตัดสินใจฆ่าพ่อของตนหนี ฝ่ายเงือกเฒ่าฟังคำสาปของตนรู้เรื่องจึงอาสาพาพระอภัยมณีหนี เพื่อตอบแทนที่พระองค์ทรงไว้ชีวิตตน
ที่นี่เป็นถิ่นที่อยู่ของนางผีเสื้อ ถ้าท่านคิดจะหนีนางผีเสื้อผู้ที่มีพละกำลังมาก คงจะยากแต่มีโยคีตนหนึ่ง มีอายุประมาณพันปี ฤาษีตนนี้มีเวทมนต์มนต์วิชา อยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร ถ้าท่าน
เนื่องจากกำลังของเงือกที่มีหากจะพาหนีต้องใช้เวลาถึงเจ็ดคืน ถ้านางผีเสื้อออกตามหาเพียงสามวันก็ตามทัน เมื่อได้ฟังดังนั้น พระอภัยมณีจึงคิดวางอุบายที่จะทำการหนี
เออเราไปวิ่งเล่นมาทั้งวัน เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่อยู่ไหนจ๊ะ
ว่าไงฮะไอ้ลูกตุ๊ดไปเที่ยวเล่นที่ไหนมา กลับมาซะมืดค่ำเลย ไปไปไปนอน
หนูขอนอนกับแม่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ คืนนี้ข้านัดกับพ่อเอ็งไว้แล้ว
พระฟังนางพลางนึกคะนึงหมาย ซึ่งฝันร้ายก็จิตเราคิดหนี เห็นจะไปได้ตลอดรอดชีวี แต่นางผีเสื้อนั้นจะอันตราย พอได้ช่องลองลวงดูตามเล่ห์ สมคะเนจะได้ไปดังใจหมาย ถึงกล่าวแกล้งแสร้งเสเพทุบาย เจ้าฝันร้ายนักน้องต้องตำรา อันเทวันนั้นคือมัจจุราช จะหมายมาดมอดม้วยริษยา แล้วเสแสร้งแกล้งทำบีบน้ำตา อนิจจาหายใจเจียวสายใจ แม้นสิ้นสูญบุญนางในปางนี้ ไม่มีที่พึ่งพาจะอาศัย จะกอดศพซบหน้าโศกาลัย รักกำใจกว่าจะม้วยไปด้วยกัน นึกจะใคร่สะเดาะเคราะห์เพราะพรเจ้า พอบรรเทาโทสาที่อาสัน เหมือนงอนง้อขอชีวิตแก่เทวัน กลัวแต่ขวัญเนตรพี่จะมิทำ
แล้วน้องต้องทำยังไงล่ะคะ
ง่ายๆมากๆเลยนะน้อง น้องแค่ต้องบำเพ็ญเพียรเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ฮะ ว่าไงนะ น้องต้องคิดถึงพี่พี่ไพแน่ๆเลย
พี่ก็ต้องคิดถึงน้องมากๆแน่ๆเลย พี่จะรอน้องอยู่ที่ถ้ำแบบนี้ทุกวันเลยนะ
เฮ้ยร้อนก็ร้อน หิวก็หิว หิวชาบูก็หิว หิวหมูกระทะก็หิว ไม่บำเพ็ญแล้ว
พระอภัยมณีเลยหนีไปกับสินสมุทร โดยมีพ่อเงือก แม่เงือก และลูกเงือกนำทาง เมื่อนางผีเสื้อสมุทรกลับมายังถ้ำของตนก็ไม่พบกับพระอภัยมณีและสินสมุทรนางจึงรีบออกตามหา
พี่ไพพี่ไพจ๋าพี่ไพจ๋า โอมเพียง
ผีพายผีพายผีพายอยู่ไหน ผีพายผีพายออกมา ผีพาย ผีพายอยู่ไหน ผีพายข้าเรียกนานแล้วออกมา ผีพายผีพาย พวกแกเห็นผัวข้าไหม อ้าวตกลงผัวข้าไปทางไหน ไปไปไปตามหาผัวข้า
ฝั่งพระอภัยมณีหลังออกออกเดินทางมาได้ห้าวัน
พระอภัยมณีหนีผีเสื้อยักษ์ หมดรักกลัวเขี้ยวเสียว ลำไส้หนีมาห้าวันมันก็ยังตาม อียักษ์สาหน้าทรามตามมาทำไม ฉันยังโชคดีมีเงือกช่วย เป็นคนสวยจึงยอมให้ขี่ได้ ขี่รถขี่เรือเชื่อไหมคนดู ขี่นางเงือกอู้หูอย่าบอกใคร
อะไรก็ไม่รู้ ดูสิพี่ พระอภัยมณีทำฉันอาย ถ้ายังไม่ไล่คงไม่ให้ขี่ ไอเรื่องแบบนี้ฉันเสียหาย อยู่ในน้ำทำหน้าที่ เชิญพระมณี เชิญพระมณีขี่ตามสบาย
ท่านพ่อขอรับ ข้าคิดว่าท่านแม่คงไม่กล้าทำอะไรข้าแน่ ข้าจะไปดักรอถ่วงเวลา ท่านพ่อของนางเงือกรีบไปเถอะขอรับ
ลูกรีบพาพระมณีหนีไปนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปถ่วงเวลาไว้ให้เอง
ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่ เจ้ารีบไป ไปไปไป นั่นแม่มาทางนี้แล้ว ดูท่าทางจะโมโหด้วย แม่จ๋าแม่จ๋าใจใหญ่ๆนะจ๊ะแม่ แม่เป็นยักษ์พ่อเขาเป็นคนรักกันไม่ได้ มันต่างสปีชีส์กัน
บ้าต่างสายพันธุ์มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกทีนางเงือกล่ะมันเป็นคนหรือยังไง
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรพูดจบด้วยความโมโหจึงจับเงือกเฒ่าทั้งสองตัวกินกินกินเป็นอาหาร
บอกแม่มันนะว่าพ่อเองหนีไปทางไหน
ไม่บอกหรอกโชคดีนะจ๊ะแม่
สินสมุทรพยายามถ่วงเวลาหลังจากนั้นพยายามว่ายน้ำหนี และดันมาพบกับพระอภัยมณีและนางเงือก ซึ่งในขณะนั้นมีฤาษีกำลังยืนรอทั้งสามคนเรียบร้อยแล้ว
ข้าคือฤๅษีแห่งเกาะแก้วพิสดารกว่าใครใคร
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
ข้ารู้ข้าเห็น ดูปัญหาเจ้ามันมาแล้ว
พี่อภัยจ้าพี่อภัยจ๋าหลบหน้าหนีเมียไปไหนตาแก่เห็นผัวฉันไหม เห็นผัวฉันไหม ใครเห็นแล้วไม่บอกขอให้มันตาย
กลับมาเถิดเมียรัก คนกับยักษ์รักกันไม่ได้
กลับมาเถอะผัวรักคนกับยังรักกันได้ เป็นเพราะอีนี่ใช่ไหมพี่ถึงไม่กลับ จะทำไมต้องมายุ่งกับของฉันด้วย จะกลับหรือไม่กลับ ไม่กลับ อย่ามายุ่งถ้าไม่เลิกยุ่งฉันจะหักคอพวกแกให้ตาย ส่วนไอ้แก่บังอาจมายุ่งเรื่องของคนอื่น พวกแกเจอดีแน่
พระฤาษีจึงเสกทรายและปาใส่นางยักษ์ เม็ดทรายเหล่านั้นเป็นเหมือนกระสุนที่ทิ่มแทงนางยักษ์ นางยักษ์ร้องเจ็บปวด แต่ก็ร้องเจ็บปวดแต่ก็ยังขึ้นมาบนเกาะแก้วพิสดารให้ได้
กลับไปเถอะถ้าเจ้าไม่กลับข้าจำใจต้องใช้มนต์เพลงหนีของข้านะ
เมื่อพระอภัยมณีพูดจบก็ได้ยกปี่ของตนขึ้นมาเป่า เสียงที่เสียงปี่ของพระอภัยมณีนั้นทำให้นางผีเสื้อสมุทรทุรนทุรายทรมานหัวใจจนจะอาเจียนตาย โปรดติดตามตอนต่อตอนต่อไปด้วยนะคะ พวกเราคลองหลวงการละครขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปส่วนต่อไปคุณครูขออนุญาตสอบถาม